สำหรับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อวิดีโอสอนเขียนโปรแกรมบนมือถือ Android หรือ iPhone เวอร์ชันเต็ม ที่มีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง สามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะ ที่ www.codemobiles.com/video หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0813599468
สวัสดีครับ ผมเล็กชัยสิทธิ์นะครับจาก codemobiles ในวิดีโอตอนนี้นะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง method แบบละเอียดลงมาอีกนิดนึงนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ ผมได้เกริ่นนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างคลาสนะครับ แล้วก็มีการประกาศ method พื้นฐานให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาทบทวนสร้างคลาสกันอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำ method ลงรายละเอียดนะครับ อย่างแรกนะครับทำการคลิกที่บริเวณตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า new file นะครับ เลือก Objective-C class ตั้งชื่อคลาสว่า my class นะครับ เหมือนเดิมครับ inherit มาจาก NSObject นะครับ หลักการตั้งชื่อคลาสนะครับ เราควรขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอนะครับ เอาละนะครับ มันจะทำการ gen ไฟล์มาให้ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ .h กับ .m นะครับ วิธีการสร้าง method นะครับ เราจำเป็นต้องทำการเขาเรียกประกาศนะครับ ตัว method ใน .h ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการสร้างหรือใส่ logic method ใน .m นะครับ เอาละลองดูนะครับ ผมจะสร้าง method สมมติมาตัวนึงนะครับโอเค do something นะครับ นี่คือการประกาศนะครับ เราจำเป็นต้องทำการ copy นะครับ ผมจะ copy แล้วก็ไปที่ .m นะครับ วางให้ตรงนี้นะครับ ที่ .m นะครับ จะเป็นบล็อกของ implementation ผมจะทำการลบตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัวเครื่องหมายปีกาเปิดเข้าไป enter หนึ่งทีครับ จะทำการใส่ปีกาปิดให้อัตโนมัติเลย เอาละนี่คือรูปแบบของการประกาศ method ง่ายๆ เอาละเรามาทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ในเคสนี้นะครับ เครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ เป็นการบ่งบอกว่า method ตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเข้าถึงได้ระดับ class level หรือระดับ instance level ถ้าเป็นเครื่องหมายลบจะหมายถึงว่าเข้าถึงได้ระดับ instance level พูดง่ายคือต้องใช้ object ของคลาสนี้ถึงจะ call method นี้ได้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ ในเคสนี้ถ้าเกิดประกาศเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ มีแค่ลบกับบวก ถ้าบวกนี่หมายถึง method ตัวนี้สามารถเรียกได้โดยตรงนะครับ จากคลาสที่ชื่อว่า myClass ได้เลย ไม่จำเป็นต้องสร้าง Object หรือทำการ alloc ก่อนนะครับ เอาละผมจะลองทำทั้ง2ตัวเลยนะครับ แน่นอนครับ เราต้องทำที่ .m เหมือนกัน ทำการเปิดบล็อกเหมือนเดิมนะครับ ภายนี้ผมจะลองใส่นะครับ nslog เข้าไป ผมใส่ข้อความแบบนี้เข้าไปแล้วกันนะครับ ทำแบบเดียวกันนะครับ copy ผมทำการแก้นิดนะครับ เพื่อให้รู้มาจากไหนนะครับ เอาละ คราวนี้เราจะลองเรียกใช้ดูนะครับ อย่างที่เกริ่นนำนะครับ method ที่ชื่อว่า did finish launching with option จะเป็น method ตัวแรกที่จะถูกเรียกภายใน iPhone application นะครับงั้นเราจะลองเขียนโค้ดในนี้นะครับ เอาละอย่างแรกเราทำการ import ก่อนนะครับ import my class นะครับ เราเริ่มนะครับ เอาละ จะสังเกตว่าชื่อคลาสขึ้นด้วยตัวใหญ่ ส่วนตัวแปรนะครับ จะต้องขึ้นต้นด้วยตัวเล็กเสมอนะครับ ทำการเอา log นะครับทำการ init นะครับ ปิดนะครับ เอาละนะครับ คราวนี้เราจะลองเรียกใช้งานดูนะครับ my class โอเคนะครับ เอาเป็น do ก่อนแล้วกันนะครับ ในเคสนี้คุณจะเห็นว่าผมเรียก do something โดยตรงได้เลยนะครับ อันนี้มาดูต่อนะครับผมสามารถเรียก อย่างนี้ได้ไหมดูนะครับ ผมจะทำการพิมพ์ต่อนะครับ อันนี้ผมจะลองเรียก do something จะปรากฏว่า คุณจะเห็นว่ามันเรียกไม่ได้ อย่างแรกคือคุณจะไม่เห็นมันถูกไหมครับ เนื่องจากตัว method ตัวนี้เราประกาศเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมครับ type เป็นเครื่องหมายลบ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีเครื่องหมายบวก หรือถ้าเกิดในภาษาพวกคุณก็คือ static method นั่นเองนะครับ ในเคสนี้คุณจะเห็นว่า method run ซึ่งเป็นเครื่องหมายบวก มันจะมองเห็นในระดับนี้ เอาล่ะ เราลอง run กันดูนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์นะครับ โอเคครับ ผลลัพธ์มานะครับ อย่างแรกเราจะเห็นว่าเราสามารถเรียกทั้ง do something แล้วก็ run something ได้เหมือนกัน นี่คือตัวอย่างง่ายๆในการเรียก method นะครับ คราวนี้เราจะลองมาสร้าง method ที่มีความซับซ้อนขึ้นอีกนะครับ จะกลับมาที่ตัว my class อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีนะครับ ตัวนี้คือ return type ที่อยู่ภายใต้วงเล็บนะครับ void คือไม่มีการ return นะครับ จริงๆ คุณสามารถใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีการ return แต่ปกติเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับ เพราะว่า มันอยากให้เป็นแนวทางเดียวกันมากกว่า ยังไงล่ะ มาดูนะครับ ในกรณีถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันมีการ return ข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่น ns string นะครับก็พูดง่ายคือ return string กลับมานะครับ ผมอาจจะพิมพ์คำว่า get นะครับ my string แล้วกัน โอเคไหมครับ เหมือนเดิมครับทำการก๊อปตรงนี้นะครับ ไปวางที่จุดนี้ ทำการเปิดบล็อกนะครับ ในเคสนี้ผมจำเป็นต้อง return อะไรบางอย่าง ถูกต้องไหมครับ return string อย่าลืมอะไรครับ เครื่องหมาย at sign I love นะครับ codemobiles.com โอเคครับ เราจะลองทดลองเรียกกันดูนะครับ กลับไปที่ appdelegate.m เหมือนเดิมนะครับ เอาละในเคสนี้ method ตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ เราต้องเรียกแบบไหนครับ เรียกแบบ class level หรือเรียกแบบ object level ครับ ต้องเรียกแบบ object นะครับ เอาละเรียกคำว่า get my string นะครับ ในเคสนี้มันจะ return ข้อมูลกลับมาเป็น string ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราต้องมีตัวแปรมารับนะครับ ผมให้ตั้งชื่อว่า temp แล้วกันนะครับ จากนั้นผมจะลอง nslog ดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้วิธีการ mapping นะครับ ดูผลลัพธ์นะครับโทษทีครับ ผมพิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ เอาละจะเห็นว่าตอนนี้มัน return เป็นข้อความกลับมาว่าอะไรครับ I love code mobile นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรา call method ตัวนี้ แล้วก็ให้มัน return ข้อมูลเก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้แล้ว print คราวนี้เราจะลองมาดูวิธีการ pass นะครับ การ pass parameter เข้าไปใน method นะครับ ในการ pass parameter เข้าไปใน method นะครับโทษนะครับ ผมต้องเปิดไฟล์นี้ เราจะลองสมมุติเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้มีการ return ด้วย ก็คือ return เป็น integer กลับมา โอเคไหมครับ โอเค ผมจะตั้งชื่อว่า method ชื่อว่า plus โอเคไหมครับ a ละกันนะครับ ใส่ colon แล้วก็ตามด้วยนะครับ data type ของ argument นะครับ หรือว่าไงตัวแปรตัวที่ 1 นะครับ ในเคสนี้อาจจะเป็น a แล้วกันนะครับจริงๆ เครื่องหมาย underscore ตัวนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมจะพิมพ์ a อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากผมจะนิยมใช้ประกาศตัวแปร local มี underscore เสมอนะครับ เอาละนี่คือรูปแบบของการ pass parameter ผมจะทำการทำแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อง่ายคือ method ตัวนี้จะรับค่าผ่านตัวแปรชื่อว่า a ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำอะไรล่ะนะครับแค่นี้ผมก็จะก๊อปมาที่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมทำการเปิดนะครับทำการ return นะครับ ก็จะเป็น a บวก 1 แล้วกัน โอเคปะนะครับ ผมจะตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกัน plus a with 1 แล้วกัน โอเคไหมครับ ก็ได้ดูแล้วสื่อนิดนึงนะครับผมก๊อปไว้นะครับคราวนี้ผมก็จะลองทดลองเรียกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็อะไรครับ ต้องมีตัวแปร integer มารองรับถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น int นะครับแล้วก็ my class เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรียกคำว่าอะไรครับ plus นะครับ ใส่เข้าไป เช่น เอาเป็น 3 แล้วกันนะครับในเคสนี้ nslog เหมือนเดิมครับ %d นะครับ %d เอาละ int นะครับ ลองรันดูนะครับ ผลลัพธ์ที่เราควรจะได้คืออะไรครับ 4 ได้ไหม ได้นะครับ ได้ 4 นะ เอาละกลับมาที่ตรง method นะครับ เราจะเห็นโครงสร้างมันนะครับว่านี่คือส่วนของ return data type นี่คือส่วนของตัว method คราวนี้บางคนจะเริ่มสับสนนิดหนึ่ง ถ้าเกิดมีการ pass argument มากกว่า 1 ตัว จริงๆแล้วนะครับ ในภาษา Objective-C เราไม่มี method นะครับ แต่เรามักจะเรียกว่า method จริงๆ มันเป็นรูปแบบ message ยังไงล่ะ ดูนะครับ ถ้าเกิดผมต้องการเพิ่ม argument 1 ตัว ผมอาจจะ pass a นะครับ นี่คือตัว ผมจะเรียกว่าตัว key ตัวที่ 1 นะครับ with b เอาละ หลายคนน่าจะเห็นภาพละ บางคนก็อาจจะงงเลยนะครับ หลักการแล้วคือเราจะ copy pattern ของตอนแรกมาใส่ตรงนี้ได้เลย คุณจะเห็นว่ามันจะเริ่มต้นด้วยอะไรครับ เริ่มต้นด้วย key นะครับ หรือ argument ชื่อของ argument แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็ตามด้วย data type แล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่จะรับค่าเข้ามา เหมือนกันถูกไหมครับ key colon data type value ถ้าเกิดผมจะทำเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็เพียงแค่อะไรครับ มี key ตัวหนึ่งเช่น another key colon ตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็น string ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปเป็น temp ก็ได้ง่ายๆพอเห็นภาพไหมครับ แต่ในกรณีนี้ผมขอแค่ 2 ตัวก่อน เอาละผมก๊อปนะครับ แล้วก็ไปที่ .m อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมใส่เข้าไปนะครับ การเปิดบล็อก ตอนนี้ a บวก b โอเค มาดูผลลัพธ์กันนะครับ กลับมาที่ app delegate นะครับ ในเคสนี้นะครับพอดีผมมีการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ไปหรือเปล่า มันถึง error นะครับ ผมขอเช็คนิดนึงนะครับโทษนะครับ อ๋อ ผมน่าจะ โท <laughs> ษทีครับ น่าจะไปลบตัวเก่า ผมขออนุญาต Command Z นิดนึงนะครับ โอเค อาจจะได้แล้วนะครับ เอาล่ะ ผมจะลองสร้างอีกตัวนึงนะครับ ก็เป็น int เหมือนเดิมนะครับ เป็น sum แล้วกันนะครับ ใช้คำว่า sum ก็ my class ครับ เหมือนเดิม แล้วก็ plus นะครับ คราวนี้ plus a นะครับ ก็คือ 1 นะครับ บวก 3 แล้วกัน บวก 10 แล้วกันนะครับ แน่นอนได้ 11 นะครับ ทำการ print เหมือนเดิมนะครับ %d นะครับ แล้วก็ sum นะครับ เอาล่ะ ดูผลลัพธ์นะครับ 11 โอเคครับ ผมเชื่อว่าน่าจะพอเข้าใจแล้ว แต่ก่อนจะจบจากวิดีโอตัวนี้ ผมขออีกครั้งหนึ่งนะครับ กันพลาดนะครับ ผมจะลองประกาศแบบ 3 argument นะครับ ผมจะทำอย่างนี้เลยนะครับ จึ๊ก ผมขอแยกมานะครับ ดูนะครับ สังเกตนะ ผมก๊อปตัวนี้มาเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรคเนี่ยนะครับจำเป็นต้องเว้นวรรค บางคนถามผมว่าเว้นวรรคตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยม เพราะมันจะทำให้งงนะครับ อันนี้เราก็เพิ่มอีก argument หนึ่งเข้าไปนะครับ C R T ครับ เป็น C นะครับ แล้วก็ C เอาละก๊อปนะครับ ทำอีกครั้งนะครับ ที่ .m เปิดบล็อก return นะครับ a บวกโทษครับ บวก b บวก c นะครับ คราวนี้น่าจะจำขึ้นใจแล้วนะครับ เอาละผมกลับมาที่ App Delegate อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตโคลนเลยนะครับ อันนี้ก็ผมจะเพิ่มอีกตัวนะครับ หลักการนะครับในการ force ให้ Auto Completion มันขึ้นมานะครับ กดปุ่ม Escape นะครับ บนซ้ายมือนะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมใส่ไปอีกสัก 2 แล้วกันนะครับ ดังนั้น อันนี้ผมพิมพ์เป็น triple แล้วกัน triple sum นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 13 นะ โอเคนะครับ เอาละจบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ และอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับ โอเค นี่คุณสามารถขอจอยเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ โอเคครับ